สบายดีน่ะพี่น้องเนาะตอนนี้กับเวลาประมาณสิบประมาณสิบสองโมงเนาะเที่ยงครึ่งเนาะพี่น้องเนาะอ่าพวกเขากับเสตียนอนเลยเนาะพี่น้องห้องนอนห้องนอนห้องนอน,องนอนที่แพงที่สุดเราที่เคยนอนมาเนาะห้องแฮมดาวหลานดวงพี่น้อง บมเมนหานดาวเลยเนาะเดี๋ยวให้เบิรนเนาะดิซีรีส์คือมาเทไรต้องขับบอนประจำเนาะมันี่มีไอ้ไงเนาะไก่แก้วเหลาเนื้อเบากีแก้วเหลาเนื้อให้เกล็ดมานอนเป็นหมูเนาะอ่าเล้วพี่น้องเองเนาะขับทีอยู่ใดขับใจอยู่นักลายก็รพอนอนแล้วมีความสุขเนาะพอนอนแล้วมีความสบาย นอนดีใจก็ได้นะพี่นองเนาะสำหรับมื่อนี่เองเนาะสักจึกอยากอย่าขอโทษอยากขอโทษท,ที่อ่าใว่าหมจะไหนคลิปที่คลิปที่สักจึกไปบ้านมูนัมเนาะคลิปนั้นอาจจะเบาบัวจ่าบ,าบัสุภาพ เออเนาะรู้สึกเสียใจที่ว่าเขาบอกยังโดยบุคิดเนาะที่เขาอาจจะเบาบางสิ่งบางอย่างเกี่ยวกับการเฮียนการซ้อนเนาะที่ว่าข้าพเจ้ากับบริมีเกติหน้าสิวเนาะเพราะว่าลูกธิดาก็คือลูกของสักจึกเนาะก็คือเป็นลูกของมูระมันคือลูกของสักจึกก็ห่อกันลิ่นเนาะว่าเฮียนใดบ่ใดเนาะก็บบุคิดว่า มันสิผิดเนาะก็มาสํารวมบมองแล้วมันก็ข้าพเจ้าก็ถามผิดอีลีพี่น้องเลยเนาะเพราะว่าความรับโูหรือว่าความสามารถการคิดเขียนเนาะแต่ละคนก็จะมีอ่าไอคิวบ่คือกันในพี่น้องเนาะในการจดจาแล้วสักจิกมาคิดนํารังว่าโอ้่นาจ,จะถามนอ้อง่นาจ,จะถามลูกแบบนั้นเลยเนาะแต่ว่าลูกเราก็มาตอบคําถามยังเนาะก็ดีใจ นะพี่น้องเนาะแต่ว่าหคนซึกคนซึกผิดเองที่ว่าอาจจะเบาจาผ่าโค้นเกินไปเนาะมันก็เหตุให้บางครั้งคนฟังก็อาจจะคิดว่าข้าพเจ้าแบบเบา,เาอ่าสบายใจเลยบ่นับถือเนาะอันนี้ก็ยอมหับเด้อข้าพเจ้ชาบ่มีคำแก่โตเนะเาะก็ยอมหับยอมหับที่ว่าเบายัางออกไปที่พิดแล้วก็อ่า หลายๆเรื่องเนาะแต่ว่าสักจิกเด้ยวเบายังผิดมกผิดใจหรือว่าคือสมัยตะกีเนาะสักจิกจะมักหยอกับนูนเนาะยังสันยักซีแต่ว่ามาขึ้นเบิงมาเบิงคลิปเก่าๆกับควสึกเด้ยวเบาเบาใหเบอนูนแท้ๆเนาะเก่ยวกบนูนแท้ๆเนาะการหยอกกันง่ญ่กับบางครั้งกับคนฟังกับบอยากขักไปในเนาะแต่ว่าโดยความโดยโดยความจริงเนาะส่วนตัวกับไม่ได้มีเจตนาทียว่า แต่โยงเงหรือว่าส่งเสริมเนาะแต่เพียงวอาหยอว่าวเซลกันเฉยๆคิดว่าเนาะแต่ว่ามันเกิดือว่าแล้วเนาะคันลูกเมียเขาฟังเนาะเขาไปแซลเพราะว่าเขาใส่ผู้อื่นกะนี่มาบุดีใจเนาะคันมีคนมาเซลเขาใส่ผู้อื่นเมียเขาก็จะบุดีใจเนาะอันนี้เขาอยากขอโทษเนาะขอโทษเอดซีบาโนนเนาะขอโทษมันจะโกรธสักคนเนาะพี่ว่าได้ลงคำศพคำปากเนาะเขาเห่าไปแล้วเนาะ ก็วอลไปไล่มันกันบบขึ้นเนาะเพราะว่าเขาวอาไปแล้วมันผิดไปแล้วเนะาะก็มีแต่ว่ามาอยากมาขอโทษเนาะและอีกประการหนึ่งที่ว่าจะไงจากขโมกขอบ,บใจเลยพี่น้องเลยเนาะที่ว่ามีี่งกับตําหนิติชมมาไรเนาะเพราะว่ามันข้าพเจ้าคิดว่าทุกคนมีสิทธิผิดพลาดมั บอกว่าขับเจา้าหรือว่าผู้ใดเนาะบมมีไพยดอกดีร้อเปอเซ็นเนาะอาจจะมีบางมุมมองที่อา่าคือบออกว่าสิ่งนั้นเป็นเจ้าของว่าหูเทาบุธงการเนาะบางขรังเขาก็หูแต่ว่าเขาลงซบลงปากเวาไปเอาไปน้องเนาะมันก็แก่ใครยังได้ฉะสนั้นมื้อนี้ก็หูซึกสิ่งที่เป็นตำหนิทีชมมากอะ แมนความพันวาแทๆ้ๆจึงอยากขอเวทีนี้เนาะขอโทษเอฟซีบานูนเนาะขอโทษเอฟซีเผาตองเลีองที่ว่าเคยเบาจอก,กไงเราในในทางส่งเสริมจากสนจากศีศศล่นะน้องเนาะขับไปเจ้ามา,มาไม่แดตอนนั้นนะเข้าเว่าบอลนูนป้าเมียขับไปเจ้ากับโบหูรายละเอียดเน,นาะนาเลิกตื่นบางก็กเลยไปแซวบอลนูนเนาะ เรามาคิดเบิงมาเปิดลิดเบิงย้อนหลังมาก็ะก็แม่นแท้ข้าพเจ้าก็ได้เ้าแท้แล้วก็บ่มีคำแก่ตัวเลยก็มีแต่เขอเขาว่าเออเหนาสิบ่เบาเนาะเหนาสิบ่เบาแล้วก็สีเอ่าเ้าแนวมันสางรันเ้าแนวมันดีๆเนาะเพื่อให้มันเกิดประโยชน์เนาะถ้าว่าได้เ้ายัางผิดกาขอโทษอีกเทนึงมาะพี่น้องเนาะขอโทษเรื่สีบานู่นเนาะแล้วก็รู้สึกผิดต่อลูกต่อเมียเขาเนาะ เมื่อนี้ขับเจ้าก็ได้รับของควัญจากบาลนูนนะพี่น้องเนาะเป็นของควัญอันล้ำค่านเนาะบ่ได้ยอยากห้วเมนยังให้ติดตามตอนต่อไปเนาะบ่คิดว่าบอลนูนจะเอามาให้ฉจึกเนาะบ่คิดอีเนาะแล้วก็ดีใจดีใจลายที่ได้รับของควัญจากบอลนูนเนาะมื่อนี้ก็คือว่าล่ะพี่น้องเนาะมันมีลายเหลืองเล่าเกิดขึ้น เรื่องเล่าที่ว่าบางคนกันสิเขาใจว่าเบาสกิปไปแทงข้างหลังเบาบุญน้ำเนาะที่จริงโมเมนต์เนาะคือประเด็นนี้ข้าพเจ้ากับเบยากว่าว่าสองได้หรือเบยากว่าว่าเป็นผู้ใดเนาะก็คือเรื่องของเรื่องนะทุกคนหูดีเนาะว่าผู้ใดเป็นคนเริมเนาะแต่ว่าข้าพเจ้าจะบอกขอโยนหินใส่ผู้ใดเนาะเอาเป็นว่า คือสิจบด้วยดีเนาะก็ข้าพเจ้ากับบอยากเ้าให้ผู้ใดเนาะคือคือน่าจะเข้าใจกันน่าจะจบด้วยดีก็แล้วเราพี่น้องเนาะเพราะว่าการที่เข้าไปโจมตีหรือว่าผาดพิงผู้ใดผู้หนึ่งมันก็บริมีพ้นดีอย่างเนาะสิ่งดีๆก็คือต่างคนต่างเ็ดหนาที่ของไผมันเนาะบอบ่เ้าให้ผู้อื่นเนาะฉะนั้น สิ่งที่ข้าพเจ้าไปเบาบางที่มันอาจจะผิดใจเนาะแต่ว่าพผเอืมันใว่าใจมันมันลงพิมพ์ไปเนาะมันพิมพ์จากจากใจเลยบางคนก็สิเข้าใจผิดว่าข้าพเระาไปสนับสนุนจากสันจากสีรษ่จริงโมแมนเนาะข้าพเจ้าบ่อยากให้คนผิดกันเนาะเพราะว่าเขาก็เคยเป็นทีมงานเดียวกันกับเบาให้เอาง่ายซะคือรัสเซียกับยูเครนตีกันซะเขาเพียงแต่ไปบอกหยุด เพราะว่าเฮาหูว่าผู้ใดเริ่มก่อนจังซี่ล่ะพี่นอ้องแต่ว่าบังเผอิญแต่ว่า FC บางท่านก็สิเข้าใจผิดคิดว่าอ่าข้าพเจา้าก็อ่าแทงข้างหลังเนี่ยสันจังซี่ต้องขอสีแจงเนาะว่าข้าพเจ้าบ่ได้แทงข้างหลังเนาะข้าพเจ้าก็มีอ่าความอ่าคิดความอ่านที่ว่าแล้วก็ฮู้ว่าผู้ใดโยนขี้หินใส่กันก่อนผู้ใดโยนดอกไม้ใส่กันก่อนเนาะ แต่ว่าเรื่องนั้นมันจบดีดีเนาะก็ดีใจที่ว่าอามันจบดีดีเนาะก็ขออวยพรอวยใจให้ทั้งสองคนนั่นแหละเนอะอาะผู้หนึ่งก็ขอให้ประสบผลสําเร็จเนาะผู้หนึ่งก็ขอให้อประสบผลสําเร็จเช่นเดียวกันเนอขอให้ตา่าง,ตางคนต่างสั่งต่ตางคนต่างเห็ุต่างคนต่างหาเนาะดีแล้วที่มีโอกาสได้เห็ุเปียความกันเนาะถึงมันมันจะเป็นเวลาสั้นๆที่มันก็ ไดู้้ว่าเออชื่ว่าจะไหนได้หูความเป็นจริงเนาะก็ดีใจเนาะก็ขอจบก็สิบ่อคอผาตื่งว่าจังไงจังไงเนาะเพราะว่าทุกคนก็อยู่ในกลุ่มเดียวกันลายคนกะหูเนาะลายคนกะหูเนาะอันไี้มันจบไปก็ข้าพเจ้าก็ขอจบเนาะถ้าว่าเบาพิษหูทั้งสองฝ่ายก็ขอโทษขออภัยเนาะก็เบาไปก็ ในความบางดีเนาะบอยาให้ผิดกันบอยา,ายมันเป็นเรื่องเป็นเล่าเนาะเพราะว่ามันข้าพเจ้าหูดีเนาะหูดีแล้วก็คนอื่นก็หูดีเนาะคนในกลุ่มเดียวกันก็หูดีเนาะขันมาไล่เรียงใส่กันกันกนบบอยาหวัาว่าบได้ผิดบอยาถืออันใดให้จบไปก็ให้จบไปน้นองเนาะสำหรับทำคืนนี้กันนี่แหละพี่น้องเดึกดื่นมากก็ได้ยินเสียงอ่าห้องของ อ่าเยอะจังเลยเสียงห้องของแมงไหมเนาะของอยังเนะาะไอ้กี้แก้วเราก็ยังนอนบ่หลับเนาะพี่น้องเนะาะยังนอนบ่หลับเนะ <c oughs> านนนะเพราะว่าน้องไซนี่มาเปิดคลิปแล้วก็ไต่ไต่ไซเนาะ <c oughs> อยากเรานอนก่อนเราพี่น้องเนาะฉะนั้นคลิปนี้กัพวกเขาซองคนกันสิคอลาไปก่อนนะไอ้กี้เนะาะ อ่าก็อย่าลืมไปมนะติดตามส่องเบาขี้แก้วเราเนื้นนเอเนาะพวกเราคือทีมงานเดียวกันนาอพี่น้องเนาะที่ส่องพันธมิตรก็คือว่าอะไรนาอพี่น้องเนาะการเหตุการณ์สางสิ่งได้กะมันต้องควมแห่งความใจกันนาอพี่น้องเนาะนคำสุภาษิตโบราณพนัาว่าไม่ลำเดียวอ้อมหัวบ่อคอยไพ่บ่พร้อมแปลงบานบ่เมืองบ่เฮงเนาะคนหนึ่งหัวหายสองคนเผื่อนตายสามคนสบายเนาะมี ผู้เบามีผู้วามีผู้โอมีผู้ลมเนาะการที่จะบุญนําจะไปหอดตอไม้มันต้องมีผู้สปอร์ตมันต้องมีผู้ให้คําปรึกษาเนาะเอากัมีไอ้กีแก้วที่ว่าเป็นคนที่อา,อาวุโสที่สุดในกลุ่มเนาะแล้วก็เขาก็นับถือเพิน่นเะนาะอ๋อเพิ่นก็เป็นตัวตังตัวตีเนาะก็อันใดอ่าผู้ใดว่าจะได้เพิ่นก็ให้คําชี้นําตลอดแต่ว่าบางทีน้องนุ่งกั ลงปากลงศพเบาไปเนาะแต่ว่าเพิ่นกับบอด้สนับสนุนให้เบาจังสันย่กงสีดอกแต่ว่าเบามันเกิดจากที่ว่าเฮานี่เบาโดยที่ว่าบอได้ปรึกษาออา้เพื่อนเนาะเป็นยังไงกับให้ FC เอฟซีเข้ามกเข้าใจเนาะสิ่งที่มันเกิดขึ้นกับให้มันแล้วไปนาฟี้องเนาะ,นะสำหรับเพื่อน,นี่กับพวกเฮาสองคนกับสิขออ่ลาละเลยนะพี้องเนาะ,นะขอ อ่าให้ทุกท่านจงนอนหลับฝันดีเนาะสื่อเหล็กก็ถืออยู่ใบสื่อเหล็กนู้เนาะแต่บนสื่อมดน้ำ <c oughs> น,ะนนะาะพี่น้องเนาะอ่อตาคล้องคอกันมดลายปะมดลายหรอชาว,าวทราบสิบพันนี่แนะหละสามสิบพันเนาะมดสามสิบพันมดหาเออมดหกสิบบาทเนาะเจ็ดสิบบาทเนาะพี่น้องเนาะสื่อเหล็กบนมดน้ำพี่น้องเนาะกะแสดงความเสียใจนำเบากี้แก้วเนาะอะไรพี่น้องเนาะ สำหรับคลิปนี้กบสิขอจบเพียงต่นนี้เนาะขอกล่าวคำว่าราตรีสวัสดิ์